ผู้ชายแม่งแล้ว
รอบที่ร้านแล้วมา มึงจะให้กูบอกไหมมึงจะพูดอะไรบ้างมึงกูไม่ไหวแล้วกูพอแล้วกูจะเลิก เบื่อไหม หมายถึงกูน่ะเบื่อไหม เพื่อน กินปลาบ้างนะ จะได้ฉลาดขึ้นบ้าง
ด่าโง่เหรอ
ขอโทษด้วยนะครับหัวหน้าผมทำพลาดอีกแล้วครับ
ไม่ได้เรื่อง แค่นี้ก็ท้อแล้วเหรอ อ่ะกินซะแซลมอน จะได้มีแรงว่ายทวนน้ำเหมือนมัน เป็นไง คมปะ
โอ้โหหัวหน้าหัวใจจะวายแล้วเนี่ย
ถ้าผิดอีกทีไล่ออก ล้อเล่น
โอ้ เล่นอย่างนี้เลยล่ะครับ
มากินกันกินกัน
เฮ้ยขอโทษนะมาช้าโหงานเขาโคตรเยอะเลยดูดิไม่ได้นอนเลยอ่ะแพนด้าปะ
อ่ะนี่กินปลา อ่ะ
เฮ้ย น่ารักอ่ะ เป็นห่วงเขาอะดิ
เปล่า กินปลาได้ผอมๆไง
อีเลว กินของดีนะ จะได้หัดเป็นคนดีกับเขาบ้าง
ร้ายว่ะ
เด็กสมัยนี้ก้มหน้าเล่นแต่เกมหนังสือหนังหาอ่านบ้างมั้ยเนี่ยไร้สาระ เอาปลาไปกินจะได้มีสาระบ้าง
โหพ่อไม่เห็นเกี่ยวกันเลยพ่อรู้เปล่าไอ้ปลาเนี่ยมันเรียกว่าปลาฮามาจิปลาเนี่ยมันเจ๋งเพราะต้องอายุไม่เกิน3 ปีไม่งั้นน่ะรสชาติจะเปลี่ยนไม่อร่อยแบบนี้เห็นปะพ่อเป็นเด็กอ่ะเจ๋งจะตาย
<laughs> เออเจ๋งกินให้หมดเลย
อืม
ฉลาดขึ้นไหม
อร่อย
อร่อย
ให้ปลา ให้ความหวังดี